มะพร้าวเคลือบช็อกโกแลตแบรนด์ Tukta หอมกรอบหวานมันของตัวมะพร้าวเพราะว่ามะพร้าวเป็นมะพร้าวที่มีคุณภาพเป็นสินค้า OTOP 5 ดาว ตัวช็อกโกแลตเราก็จะเป็นหวานน้อยคัดช็อกโกแลตที่เกรดดีที่สุดมาค่ะ กาญจนาสุภานุสนนะคะอายุ 52 ปี เป็นเจ้าของธุรกิจมะพร้าวเคลือบช็อกโกแลตแบรนด์ Tukta ค่ะ ที่มาที่ไปเกิดภาวะราคามะพร้าวที่อำเภอทับสะแกค่ะตกต่ำแก้วิกฤตให้เป็นโอกาสเราก็เกิดไอเดียว่านำวัตถุดิบในท้องถิ่นคือมะพร้าวนะคะมาทำการแปรรูปก็ได้มีการรวมกลุ่มกับคนในชุมชนสำรวจตลาดดูว่าผลิตภัณฑ์ส่วนมากจะ in trend ไปทางช็อกโกแลตเราก็เกิดไอเดียว่าเรามีวัตถุดิบที่ดีในท้องถิ่นเราอยู่แล้วก็ทำการแปรรูปเป็นมะพร้าวเคลือบช็อกโกแลตนะคะ จุดเด่นของสินค้าเรา มันเป็นสินค้าที่มีเจ้าเดียวในประเทศไทย แล้วก็หอมกรอบหวานมันของตัวมะพร้าว เพราะว่ามะพร้าวเป็นมะพร้าวที่มีคุณภาพดีอยู่แล้ว ตัวช็อกโกแลตเราก็จะเป็นหวานน้อยค่ะ คัดช็อกโกแลตที่เกรดดีที่สุดมาค่ะ ช่องทางการจำหน่ายนะคะ มีก็ตามร้านขายของฝากในจังหวัดประจวบ แล้วก็จังหวัดใกล้เคียง ตลาดน้ำศูนย์ OTOP หัวหินก็มีนะคะ แล้วก็รายใหญ่ก็คือใน King Power ค่ะ ดีขึ้นตลอดนะคะ เพราะว่าจากการที่ลูกค้าบริโภคสินค้าเราก็พูดปากต่อปาก แล้วก็เป็นการขยายตลาดเพิ่มมะพร้าวเคลือบช็อกโกแลตแบรนด์ Tukta นะคะ หวานมันกรอบอร่อยเป็นสินค้า OTOP 5 ดาวค่ะ ช่วยพิจารณาด้วยนะคะ